ประชาชนบางส่วนเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับรายได้อนาคต อันเนื่องมาจากน้ำท่วมทำให้การค้าขายหรือความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับชะลอลงและการค้าขายเนี่ยจะนะครับไม่ค่อยคึกคัก เพราะคนยังระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอย การท่องเที่ยวอาจจะชะลอลงบ้าง นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้นะครับภาพของเศรษฐกิจเนี่ยมีการย่อลง คำถามต่อมาคือแล้วอันที่สองผลกระทบคืออะไร ผลกระทบกับเศรษฐกิจยุโรป การที่ภายในระยะเวลา สอง เดือนตลาดหุ้นตกลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงประมาณ สองร้อย จุด และก็ราคาทองคำเองก็ปรับตัวลดลงทำให้คนมีความรู้สึกว่าความมั่งคั่งทางบัญชีลดลง แล้วก็ขาดความมั่นใจในสถานการณ์นะครับของเศรษฐกิจโลกคือยุโรปนะครับทำให้การจับจ่ายใช้สอยนะครับหรือทำให้ ความคึกคักในการที่จะซื้อของตลอดจนท่องเที่ยวเนี่ยจะชะลอลง เราเชื่อว่านี่คือเหตุผลสำคัญที่จะดึงเศรษฐกิจลงนะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแน่นอนฮะว่าเดิมเนี่ยเราคาดว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยเศรษฐกิจน่าจะขยายตัวได้ สี่จุดห้า ถึง ห้า ตอนนี้เรามองไตรมาสที่สี่ขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โทษทีไตรมาสที่สามขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ เดิมเรามองไว้ สี่จุดห้า ถึง ห้า ตอนนี้ไตรมาสที่สามเรามองว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เหตุผลเพราะว่าน้ำเกิดท่วมในช่วงของเดือนกันยาและมาตรการของรัฐยังกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่ชัด เม็ดเงินที่ไหลเข้ามาจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐนั้นยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าเราจึงย่อภาพของเศรษฐกิจไตรมาสที่สามลงมาไตรมาสที่สี่เนี่ยเราเคยมองว่าเศรษฐกิจน่าจะโต ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ เกิดขึ้นเราจึงย่อเศรษฐกิจลงมาเหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่การที่ย่อเศรษฐกิจเพียงแค่ สี่จุดห้า เนี่ยเพราะว่าไม่ได้ย่อลงมาเยอะเนี่ยเพราะว่าเราเชื่อว่ามาตรการของรัฐเงินเริ่มจะเคลื่อนผ่านนโยบายจำนำข้าวนะครับ นโยบายจำนำข้าวเนี่ยน่าจะมีเม็ดเงินเคลื่อนเข้ามาในระบบเศรษฐกิจประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้าน เมื่อเกษตรกรเริ่มเข้าเอาข้าวเข้าสู่ระบบจำนำแต่ว่าปีหน้าก็จะเข้าอีกนะครับประมาณ สองถึงสาม แสนล้านเพื่อให้ครบจำนวน เพราะเราเชื่อว่าการเคลื่อนเศรษฐกิจเดิมที่เรามองว่า ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะเราคิดว่ารัฐบาลจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายแต่ปรากฏว่ารัฐบาลเองยังไม่สามารถทำงบประมาณรายจ่ายปี ห้าห้า ได้และยังไม่ได้ผ่านวาระหนึ่งและเข้าวาระสอง สาม ซึ่งคาดว่ากว่าจะลงในราชกิจจานุเบกษาและนำมาใช้ได้น่าจะเป็นกุมภาพันธ์ปีหน้า